ผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ในการ ติดรถเช็คระบบไฟในรถตลอดเวลานะครับ คุณภาพแบตเตอรี่เอ่ยคุณภาพไดชาร์จเอ่ยแล้วก็สถานภาพสถานะของแบตเตอรี่ล่าสุดเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้วัยรุ่น Lazada จัดมาตัว700 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับผมมันเป็นระบบบลูทูธนะครับ ก็คือกล่องส่งสัญญาณเนี่ยจะอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณอยู่ในห้องโดยสาร เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การไปวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ครับชุดที่เขาให้มามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัว 3M นี้มาให้ด้วยนะ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์นะครับ ตามนี้นะฮะทน อุณหภูมินะครับลบ40 แล้วก็ บวก 80 องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับ คราวนี้มาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะ ตัวนี้ถ้าเกิดบางคนไม่ซื้อตัวมอนิเตอร์ก็ ไปโหลดแอปเอานะครับ โหลดแอปเอาแล้วก็เป็น ดูผ่านมือถือได้นะครับ สถานะแบตเตอรี่แต่ของแอดมินคือ ไม่สะดวกนะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็ มีสายชาร์จนะครับ ประมาณนี้เป็น Type C นะครับ นี่ตัวส่งสัญญาณนะครับ ตัวส่งสัญญาณจะมีบอกอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะมีคุณภาพสถานะ แบตเตอรี่นะครับ รีไปจนถึงกูดนะครับรีเพจไปจนถึงกูด battery monitor นะ <coughs> ก็จะดูระบบชาร์จนะครับ ว่าปกติไหมนะครับกำลังชาร์จอยู่หรือเปล่านะครับ อุณหภูมิ ก็คือสามารถดูที่กล่องนี้ก็ได้ แล้วก็มาดูที่มอนิเตอร์ตัวนี้เลยก็ได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟแล้วก็ อะไรเรียกล่ะ แล้วก็เมนูอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเขาก็จะแถมไอ้ตัววางนะที่หน้ารถมาให้ด้วย วิธีใส่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือบวกลบนะครับ แดงบวกดำลบ แล้วก็มาใส่ที่ แบตเตอรี่ครับ ประมาณนี้ เนื่องจากว่าแอดมินมีตัวนะครับ ตัวแยกกล่องไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะสะดวกนิดนึง นะฮะประมาณนี้ มันเหมาะสำหรับสวิตก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ในการขันไปเลย นะครับ ง่ายดี ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเคยเอามารวมไว้ที่ครัวแล้วเวลากดวอแล้ว วอมันหอนนี่นะครับอีทถ้าใครใช้ติดวิทยุสื่อสารแล้วก็ถ้าวิทยุสื่อสารหอนก็คือขั้วแบตไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเสียงเบาลับๆหายหรืออยู่ใกล้ๆนะครับ รับได้แต่พอไกลๆนะครับ เกิน 500 เมตร เกินอะไรไปแล้ว หรือเกิน 100 เมตรไปแล้วเนี่ยแสดงว่าสายสัญญาณนะครับ หรือ สายอากาศ มีปัญหาชำรุดนะครับ แต่ถ้าว่าเรากดคีย์แล้วมันหอนอิดๆเนี่ยขั้วแบตดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัวมอนิเตอร์ ตัวส่งสัญญาณนี้ก็คือแดงบวกดำลบแค่นั้นเองครับ นี่มาดูตัวมอนิเตอร์นะครับ เวลาเราใส่ตัวนี้กล่องส่งสัญญาณนะครับ เขาเรียกว่า State of Heat หรือเปล่านะครับ อ่านผิดขออภัยนะ ก็แบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ ประมาณนี้ 12 โวลต์เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ลบก็เข้า ขั้วลบนี้นะครับ ลบเข้าลบนี้ บวกก็เข้าบวกตัวนี้นะครับ ขั้วบวก เพราะเรามีตัว connect นะครับ connection ประสานจะได้ไม่ต้องมารบกวนขั้วแบตมากนะครับ เวลาใส่ปั๊บมันก็จะโชว์ละนะครับ อุณหภูมิ บอกเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือแบตเตอรี่จะเยอะหน่อย แล้วก็ โซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จค่อนข้างเร็ว นะฮะใช้ได้เลยนะจะดูเวลามันขยับของโซลาร์เซลล์ก็จะเห็นประมาณนี้ เวลาจอดก็จะมี คุณภาพแบตเตอรี่ แล้วก็ปริมาณโวลต์นะครับ ถ้าปริมาณโวลต์เวลาเราดับเครื่องนะฮะเกิน 12 ก็ถือว่าใช้ได้ หรืออยู่ใน rate 12 ก็ใช้ได้ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะติดเครื่องดูนะครับ ว่า มันจะมีค่าอะไรเกิดขึ้นมาบ้างระหว่างเราติดเครื่องนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิแบบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เราอุณหภูมิ 38 องศานะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ขึ้นมา 14 ละนะครับไดชาร์จก็เริ่มทำงานนะ ก็ ยังไม่ได้บอกปริมาณการชาร์จ หรือว่า คุณภาพ แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมันก็คงขยับขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้ไอเดียนะ ครับเคสผมนะครับ ก็วัดได้เฉพาะแค่นี้จริงๆนะครับ ก็อุณหภูมิแบตเตอรี่จำนวนแรงดันโวลต์แล้วก็ ปริมาณ ไฟ นะครับที่มีอยู่ในแบตเตอรี่ก็คือ 95% แล้วก็ ไฟ 14.0 ซึ่งจริงๆ ถ้าดูแค่นี้ Smart Gauge ผมก็สามารถดูได้เท่านั้นเองครับ ที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ ปริมาณคุณภาพแบตเตอรี่ แล้วก็ อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ ส่วนปริมาณการชาร์จนะครับ อะไรต่างๆของผมไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นที่ capacitor ของผมมันตัวใหญ่มากนะครับ มันก็คงจะ กวนกันหรือว่ามันอาจจะแบบยังไงล่ะ มันไม่ขึ้นค่าเนื่องจากว่ากระแสมันอาจจะเต็มหรือมันอะไรต่างๆ อันนี้แค่คาดเดานะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นปริมาณการชาร์จเลยนะครับ ปริมาณการชาร์จที่เป็นแบบ real time ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงนะครับ แต่ขึ้นแค่บอกว่าตอนนี้นะแบตเตอรี่มันคุณภาพ 95% โวลต์มัน 14 นะครับ อุณหภูมิแค่นี้นะครับ ก็วัดได้ก็แทบไม่แตกต่างจาก Smart Gauge มาก ก็คือมีเพิ่มขึ้นมาก็แค่อุณหภูมิแบตเตอรี่กับเขาเรียกอะไรกับเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ของปริมาณไฟในแบตเตอรี่ก็น่าจะได้ไอเดียครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย